ถ้าแบบ passive นี่คือ เฉยๆ ธรรมดาไม่ไปถึงไหน ไปเรื่อยๆ ไม่ไม่มีชีวิตชีวาเหมือน active นะคะทีนี้เรามาดูว่าไอ้ active learning ที่ป้าหนูว่าเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เป็นการเรียนรู้ในเชิงลึกในเชิงเชิงรุกนะคะ โครงการที่เยาวชนแกนนำส่งเข้ามาเนี่ย เบื้องหลังของการที่เราเปิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้เยาวชนเนี่ยได้นำเสนอความคิดของตัวเอง เพราะเราอยากให้ลูกๆได้มีโอกาสเรียนรู้แบบ active เพราะฉะนั้นโครงการหลายโครงการที่เขียนมาเพียงแค่ไปดูเชิญคนมาบรรยายวันเดียวจบ มันจะเกิด active learning ไหมคะ ไม่เกิดใช่ไหมลูกนะคะ เพราะฉะนั้นประเดี๋ยวเวลาเราแบ่งกลุ่มย่อยเพราะเราให้โอกาสลูกทบทวนโครงการอีกทีเนี่ยเราลองดูซิเราจะแปลงมันให้เป็น active learning ได้ยังไงในโครงการของเรานะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้น active learning มันจะมีบุคลิกก็คือทำงานแล้วเราสนุกเรามีความสุข แล้ว